นะ
เออ
อ่ะพี่บ่าวฝากถามค่ะแต่งเมื่อไหร่คะ
ค่ะ โอ้ อีกนานนะคะยังไม่เร็วๆนี้ค่ะ
มันเริ่มคิดหรือยังอ่ะ
ยังค่ะคือคิดไว้ว่าอยากแต่งค่ะแต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ
เออ อืม
แต่ว่าเคนบอกว่าอีก2-3 ปีจะเก็บ
ขอเวลาอีก2 ปี
พออีก 2
คือตอนนี้กำลัง
ก็
ปี
เก็บเงินเพื่อจะแต่งอะไรอย่างเงี้ยเราพร้อมไหมจ๊ะ
ค่ะ ใช่ก็ถ้าอีก2 ปีแล้วดูสถานการณ์ถ้าพร้อมก็ต้องแต่งค่ะ
อุ้ย เอ้าทำไมล่ะทำไมเขาใช้คำว่าต้อง
ก็ถึงวัยที่เหมาะสมค่ะ
เออภูมิใจไหมพอเขาแบบว่ามีแบบอุ๊ยกำหนด
เออ ดูมี ความมั่นคงอะไรเงี้ย
กฎเกณฑ์อะไรมาแล้วอย่างเงี้ย
ก็ดีดีค่ะแล้วก็ดีใจดีใจค่ะ
เออ อืม
ได้คุยกันมากขึ้นไหมเขาบอกว่าอีก2 ปี
คุยกันมากขึ้นไหมเหรอคะก็เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมคุยกันปกติค่ะ
อืม
จริงๆแอบคิดไหมว่าแบบถ้าเกิด step ต่อไปแล้วมันจะเป็นยังไงกับคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงชีวิตในอนาคตใช่
ถ้าเกิดมันเปลี่ยนไป
ชีวิตใน
ไหมคะ
เป็นแต่งงานแล้วมันจะยังไงอะไรเคยคิดแอบเคยคิดไหม
อนาคต
โอ้ไม่ได้คิดเลยค่ะแค่วางเป้าหมายว่า เดี๋ยวเมื่อถึงจุดหนึ่งที่พร้อมก็คงแต่งงานนะคะแล้วก็ถึงตอนนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
อืมอืม เออ
แต่2 ปีมันไม่นานเลยนะ
ค่ะ ไม่นานใช่ไหมคะ
มันต้องเตรียมตัวได้แล้วตอนเนี้ย
หรออุ้ยจริงเหรอคะ
จริง
อีกนาน
อ่ะจริง
อีกนานอีกนานค่ะ
เรามองภาพความเป็นเจ้าสาวยังไงบ้าง
อุ้ยไม่มีเลยค่ะอ่ะแบบไม่มีเลยไม่ได้คิดอะไรเลยอะค่ะเดี๋ยวไว้ถึงเวลาจริงก่อนค่อยว่ากัน
เออ แล้ว
ส่วนตัวเรามองความสำคัญ สำหรับการแต่งงานยังไงหรือว่าก็แต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้หรือว่ามันก็ยังสำคัญนะสำหรับเรา
ชีวิตคู่กันแต่งงาน
คือสำหรับ SS รู้สึกว่าการแต่งงานมันก็สำคัญค่ะเมื่อถึงจุดหนึ่งที่แบบว่าเราคบกันมานานเราก็ต้องมองเป้าหมายเหมือนกันว่าโอเคเราจะสร้างอนาคตยังไงก็คือเนี่ยแหละแต่งงานแล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกัน
กี่
กี่ปีแล้วนะเอส
ปีแล้วนะ
10 ปีแล้วค่ะหมายถึงคบกับพี่เคนใช่ไหมคะ10 ปีแล้วค่ะ
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่ 10 ปีแล้ว
10 ปียังไม่
ใช่ปีนี้เป็นปีที่10ค่ะ
10 ปียังไม่พร้อมเหรอคะ
เร็ว เร็วมาก
ไว้รอเงินพร้อมก่อนนะคะค่อยแต่ง
โอ้
แค่ติดเรื่องอะไร
เรื่องการทำงานค่ะแล้วก็ภาระผูกพันต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรายังรู้สึกว่าเออยังไม่พร้อมเดี๋ยวไว้ให้พร้อมกว่านี้ก่อนค่ะตัวเราด้วยค่ะ
อ่า เออ แล้ว
คือ 2 ปีเนี่ยเราอยากจะเคลียร์
ใช่
ภาระข้างหลังให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยแต่งงาน
ใช่ใช่ค่ะทุกอย่างเพราะว่าเอสก็ต้องดูแลครอบครัวด้วยมีน้องด้วยแล้วก็การงานก็ยังต้องทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่ามันหลายสิ่งยังไม่อยากเอามารวมกัน
อ่า แล้วเอส เอสมองว่า ตัวเคนเขาเป็นสามารถเป็นผู้นำครอบครัวสำหรับเราได้ไหม
ได้ ได้ได้ค่ะก็ผลัดกันนำกันคนละเรื่อง
เออ
อ๋อ
เขาถนัดเรื่องนั้นเขาก็นำเรื่องนั้น
อายกตัวอย่างเรานำเรื่องอะไรครับ
น่าจะเป็นเรื่องระเบียบวินัยมากกว่าเรื่องการอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นแบบค่อนข้างเป็นคนมีระเบียบวินัยอะไรเงี้ยแต่เรื่องการทำงานเรื่องที่ต้องดูแล
โอ้โห เออ
part การทำงานเขาก็จะถนัดเรื่องที่การทำงานของเขาแล้วก็ให้เขาดูแลไปค่ะ
อ๋อ
เอสลองรีวิวสิครับเป็นไงบ้างว่าที่คุณสา
อุ้ย
ในอนาคต
รีวิวอะไรดี
เขาเป็นยังไงบ้างผู้ชายคนนี้
ก็พี่เคนก็ ดีค่ะก็น่ารักค่ะโตขึ้นโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นค่ะแล้วก็ คิดรอบคอบมากขึ้นมีวางเป้าหมายมากขึ้นนะคะ
เพราะว่าเป้าหมายเขาคือแบบเศรษฐีสวนทุเรียนนะลูก
โอ้ยเพียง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 
<laughs> พอได้ข่าวว่าไปกว้านไว้ที่ใต้ไว้ เป็นร้อยปะร้อยไร่
โอ้ไม่ถึงไม่ถึงค่ะไม่ถึง
อืม
99อะไรนะคะโอ้ 99โอ้
99ไร่
ไม่ถึงค่ะค่ะก็พยายามทำอยู่ค่ะก็อยากทำให้มันสำเร็จค่ะ
อืม แสดงว่าทุกงานทุกโปรเจกต์ของเขาเอสเธอร์ก็ support
support ค่ะคอยเป็นที่ปรึกษาคอยเหมือนปรึกษากันมีอะไรช่วยกันก็ช่วยเหลือกันค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าการกลับมาครั้งนี้ของที่แบบกลับมาเขาก็สร้างความมั่นใจให้เราได้เยอะขึ้นเหมือนกัน
ก็เยอะขึ้นนะคะเยอะขึ้นค่ะแต่ว่ามันก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆตลอดค่ะเพราะว่าเหมือนพอช่วงอายุเราเปลี่ยนความคิดมันก็เปลี่ยนก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปตลอดชีวิตเลยค่ะ
คือยังตรงนี้ยังต้องปรับอยู่เรื่อย
ปรับเรื่อยๆค่ะ
เขางอแงหรือว่าเขายังแบบ
ไม่ค่ะ
หรือว่าเขาโตแล้ว
เขาโตขึ้นค่ะใช่ใช่ค่ะ
อืม ภูมิใจไหมพอ
ๆเหมือนเขา
แฟนเราแบบ
ดูเขาเปลี่ยนไป
ดูเขาเปลี่ยนไปเยอะเลยสำหรับวันแรก
ก็ดีนะคะก็ดีดีค่ะ
อืม อืมดี แล้วเองล่ะเราเปลี่ยนไปไหม
เราก็รู้สึกว่าเราโตขึ้นด้วยเราก็ต้องการอะไรที่แบบว่าคุยกันรู้เรื่องเป็นผู้ใหญ่
เอสเธอร์อ่ะ
ไม่ใช่แบบว่าก็คุยกันเล่นๆแล้วอย่างนี้เราก็ไม่เอาเหมือนกันเพราะเราก็โตขึ้นด้วย
อืมอ่า
อันจริง
เขาก็โตขึ้นค่ะ
ยังมีทะเลาะกันไหมกลับมาอย่างนี้
ไม่ทะเลาะนะคะส่วนใหญ่จะเป็นการคุยไม่เข้าใจในเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ถ้าเทียบกับไปตอนเด็กๆเราจะไม่มานั่งทะเลาะเรื่องอะไรที่แบบว่า
เออ อ่า
ยิ้ม
หยุ่มหยิมแล้วไม่มีแล้วค่ะ
เอสเธอร์เอสเธอร์ว่าเคนกลัวเอสเธอร์ไหม
หนูว่าเขาเกรงใจมากกว่า
<laughs>
เอาแต่แหละ
<laughs> เพราะเขาไม่ได้กลัวแต่ว่าเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนค่อนข้างแบบ
ดู
ไม่ใช่ดุเป็นคนจริงจังใช่ค่ะเป็นคนแบบ
อ๋ออ๋อ
ไม่ค่อยติดเล่นเป็นคนเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะ
เออ ไม่มีมุมแบบเล่นกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกันเลยเหรอ
ไม่ค่อยค่ะ
เออ
มีบ้างน้อยน้อยค่ะ
เออ
เราเน้นขรึมอย่างนี้เหรอคะ
โอ้ต้องให้พี่เคนรีวิวหนูบ้าง <laughs> เดี๋ยวให้พี่รีวิวค่ะ
เออ
แต่เขาไม่มีบอกว่าเอ้ยทำไมเราไม่แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กบ้างเราไม่
เออ
อาจจะด้วยความที่มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะเป็นคู่ที่ไม่ค่อยได้แบบว่า
กุ๊กกิ๊ก
หวาน
กุ๊กกิ๊กไม่ค่อยได้โรแมนติกอยู่แล้วมันก็เลยเป็นความแบบเคยชินอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
แต่ก็มีเวลาไปพักผ่อนสวีทอะไรกันเหมือนเดิมใช่ไหม
ก็มีเวลาใช้เวลาด้วยกันไปคาเฟ่ไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีค่ะ
แต่เหมือนในคลิปที่เราเล่นกันก็ดูสวีท
ดูน่ารัก ค่ะก็จะมีแบบช่วงจังหวะอย่างนั้นแหละค่ะที่แบบได้มีโอกาสเล่นใช่ใช่ค่ะ
อ๋อที่เหลือก็คือ ที่เหลือ
ที่เหลือก็ดูอย่างเดียว
ที่เหลือก็
<laughs>
ว้ายไม่ดุค่ะ
โอเค
ค่ะ
โอเคค่ะ
ได้
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณนะ
เอสเตอ
ค่ะ
คะขอบคุณนะคะ
ร์ เอาถ่ายรูปก่อนลูก
ไอ้ถ้ากล้องนี้นะ